วัสดีครับ วันนี้มาที่แอป CapCut นะครับ มีเพื่อนๆถามนะครับ ให้สอนเซ็นเซอร์ ดวงตานะครับ แล้วก็ขยับตามใบหน้าของเรานะครับ โอเค ผมไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เพื่อนๆ เราต้องเปิดคลิปมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้มันเซ็นเซอร์ดวงตาตาม ตอนที่ผมขยับนะ เพื่อนๆต้องก๊อปคลิปก่อนครับ เดี๋ยวลบไอ้โลโก้นี่ออก แตะที่คลิปก่อนนะครับ แล้วก็ คัดลอกครับ มาแล้วครับ 2 อันเนาะ มาแล้วนะ ได้คลิป 2 อัน ทีนี้ต้องเรียงนะครับ เรียงให้มันเป็นบนกับล่างนะครับ เพื่อนๆต้องไปที่ คำสั่งด้านล่างครับ Overlay ครับ เห็นไหม เห็น Overlay ปะ กด 1 ทีนะครับ ทีนี้แตะที่คลิปอันแรกครับ แล้วก็ เลื่อนไปครับ มันจะมีคำสั่ง Overlay ที่เป็นอักษรไฟ ค่อยๆกันอยู่แบบนี้ครับ เพื่อนๆกดเลยครับ Overlay ไขว้ปุ๊บ เห็นไหม มันเรียงบนล่างอะไรเห็นปะ ทีนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ กำหนดจุดอย่างใช้มันเซ็นเซอร์ตรงไหนครับ ผมใช้มันเริ่มตรงนี้ ผมก็แตะคลิปด้านล่าง แล้วก็แยกมันก่อน ลบทิ้งไป เห็นไหมครับ เวลาเราลบแล้วอ่ะ ไอ้แถบมันจะอยู่ที่เดิมครับ เห็นไหม ตำแหน่งมันจะเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะ เวลาเราทำอะไรกับมัน มันจะซ้อนกันแล้วมันจะเห็นว่ามันขยับเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ เราไปเลือก เอฟเฟกต์ก่อนนะครับ ไปที่เอฟเฟกต์นะครับ ปุ๊บ เลือกเป็นพื้นฐานครับ มันจะอยู่ด้านล่างครับ โมเสสนะครับ ปึ๊บ เอ้ย ผมลืมปิดเสียง ขออนุญาตปิดเสียงก่อน ปึ๊บ อ่ะ ปิดเสียงแล้ว ปึ๊บ มาแล้วเห็นไหมครับ มันจะโมเสส ด้านหน้านะครับ แต่พอแถบที่เรา ซ้อนกัน2 layer มันจะไม่ติดครับ เพราะว่า มันจะแสดงผลแค่ layer เดียวครับ อ่ะ ถ้า2 layer มันซ้อนกันมันจะไม่แสดงผล เราต้องไปสลับด้านมันก่อนครับ อ่ะ เดี๋ยวผม ดึงตรงนี้ยาวๆก่อน เห็นไหม ทีนี้ กดสลับด้านครับ สลับด้านเอฟเฟกต์นะครับ เห็นไหมว่าด้านล่างครับ พอเราแตะไปที่โมเสสใช่ปะ มันจะมีคำว่า เปลี่ยนเอฟเฟกต์คัดลอก แล้วก็วัตถุ แล้วก็ลบนะครับ เราไปที่วัตถุครับ เลือกเป็น เอาใหม่ครับ แตะไม่โดน เมื่อกี้แตะไม่โดน ปุ๊บ วัตถุ แล้วก็ overlay ครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ อันแรกมันจะไม่เบลอแล้ว มันจะไปเบลอส่วนตรงที่มันซ้อนกัน2 layer อะไรไหมครับ มันสลับด้านแล้ว ทีนี้ก็ หดไป ปุ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนการเบลอนะครับ ทีนี้ ต้องไปให้มันเบลอแบบเฉพาะส่วนใช่ไหมครับ เฉพาะส่วนเนี่ย ออกมาข้างนอกก่อน แล้วก็แตะ layer ด้านล่างเห็นไหมครับ แตะไปเลยครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ ข้างล่าง มันจะใช้คำว่า Mask ครับ Mask กดเลยครับปึ๊บ แล้วก็เลือกรูปแบบการ เบลอนะครับผมเอาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับเพราะว่ามันจะขยับได้ครับ เห็นไหมครับมันจะขยับได้ เพื่อนๆก็ขยับผมจะขยับปิดหน้าก่อน นี่ประมาณนี้เซ็นเซอร์หน้าเนาะเซ็นเซอร์หน้า โอเค กดถูกครับทีนี้ ก็ได้แล้วครับแต่ว่ามันยังไม่ตามหน้าครับทีนี้ แล้วก็กด ดูค่อยๆดูครับมาแล้วเซ็นเซอร์ปุ๊บพอขยับเริ่มออกมาจากนอกแว่นแล้วกด คลิปด้านล่างทีนึงครับแล้วข้างบนครับข้างๆคำว่าเพจนะครับที่มันเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแล้วก็มีบวกนะครับประมาณนี้กดเข้าไปครับปุ๊บ มันก็จะสามารถ fix ขยับตามได้เราก็ขยับทีนี้ก็ไล่ๆดู เริ่มออกนอกกรอบไปแล้วเราแตะที่คลิปด้านล่างแล้วก็กดอีกทีปุ๊บ ขยับ ให้มันพอดี ขยับไปอีกแล้วปึ๊บ เลยแว่นหรือยังเลยแว่นหรือยังผมยังไม่เลยยังไม่เลยยังไม่เลยนี่เลยแว่นแล้วกดข้างล่างปุ๊บกดบวกปุ๊บขยับปั๊บ มันก็จะเป็นแอนิเมชันเคลื่อนไหวแต่อันนี้ก็เลยอีกแล้วกดปุ๊บขยับตามปั๊บ อันนี้เลยแล้วกดปุ๊บขยับตามปั๊บ ไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีกปุ๊บขยับตามปั๊บผมจะขยับไปไหนเยอะแยะวะ อีกปุ๊บ ขยับปั๊บ <laughs> สนุกว่ะกดปุ๊บขยับปั๊บ <laughs> โอเคไปลองไล่ดู ตื้อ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 นี่ขยับมันขยับตามแล้วเปิ๊บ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  อันนี้ทีหนึ่งขอโทษ ปึ๊บ โอเคดูใหม่ ตื้อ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 นี่ขยับไปขยับมาปึ๊บตรงนี้อีกโอ้โหดูไม่ดีเลยดูไม่เรียบร้อยเลยผม ขยับเห็นไหมขยับตามเพื่อนๆก็ลองเล่นดูปึ๊บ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 เอาไปประยุกต์ใช้กับคลิปอื่นได้เต็มที่เลยนะครับ เสร็จแล้วง่ายไหมล่ะง่ายเนาะกดบันทึกบนขวานะครับเรียบร้อยครับเพื่อนๆลองค่อยๆทำตามดูนะครับแรกๆอาจจะงงครับหลังๆทำบ่อยๆสัก10 รอบผมก็เริ่มคล่องแล้วนะครับโอเคครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ